สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระของขวัญหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลนะคะ พิมพ์พระรอดค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ออกมาเมื่อประมาณปี 2553 ค่ะ ก่อนหน้านั้นพระถูกสร้างแล้วก็นำเข้าบรรจุกรุนะคะ สำหรับพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์พระรอดค่ะ ปกติแล้วทางวัดห้วยมงคลทำหลวงปู่ทวดมาก็จะมีทั้งพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์พระรอดนะคะ สำหรับพิมพ์พระรอดนี้ก็มีเนื้อผสมมวลสารนะคะ เป็นเนื้อว่านแล้วก็ผสมแร่เหล็กไหลนะคะ ตามประวัติเขาว่ามาอย่างนี้ ท่านใดที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมสามารถค้นในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ก็จะมี ลูกศิษย์นะคะ หรือว่าสายตรงทางนี้เขาก็ลงข้อมูลไว้ รายละเอียดครบถ้วนนะคะ มากกว่าอีกค่ะ สภาพพระสององค์ในคลิปนี้สวยสมบูรณ์นะคะ สวยสมบูรณ์นะคะ ทั้งสององค์ เมื่อเทียบกับความสูงของเหรียญ10 บาทจะเห็นว่าพิมพ์พระรอดเขาจะนะคะ ต่ำกว่าเหรียญ10 บาทมานิดนึงนะคะ รุ่นนี้ด้านหลังกล่องของวัดห้วยมงคลเขาก็จะมี เป็นชื่อวัดแบบนี้นะคะ กล่องเขาจะเป็นแบบนี้นะ มีรูปหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็มีลายเซ็นอาจารย์ไพโรจน์นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมกับ ID Line และเบอร์โทรศัพท์อยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ